คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสมและคำพูดหยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะครับ
ทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เรามากับเกมฟินิกซ์ทะยานนะ วันนี้จะมาบอกนะเผื่อใครกำลังสงสัยหาเกมเล่นหาแนวทางเล่นเล่นเว็บไหนดีเล่นสล็อตเว็บไหนดีแล้วจะบวกนี่ ผมจะแนะนำมาเล่นให้เว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเราไปดูกันว่ามันแตกดียังไงผมถึงแนะนำยังไงให้มาเล่น เล่นเว็บไหนดีต้องเว็บที่ผมเล่นเท่านั้นฮะมาดู วันนี้พกทุนมา 5,000 บาทครับกับเกมฟีนิกซ์นี้ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ bet 100 เลยนะทำไมถึงกล้าเล่น bet หนักขนาดนี้กับพอเว็บเขาดีเนี่ยฮะ เล่นขาดทุนนี่แทบจะไม่ขาดเลยกำไรล้วนๆกำไรเน้นๆนะ มา ไปกันโอ้ยเปิดดอกแรกครับ200เกมนี้เก็บไข่ครบ5ฟองเราจะได้เข้า free game นะทุกท่านนี่ไง เรียบร้อยมา6ฟองเลยไม่ได้มา5ฟองเอา12หมุนคูณทีละ2นะเอา โอ้โหเปิดก็ดีเลยนี่ไง ใครกำลังงงๆนะควรจะเล่นสล็อตเว็บไหนดีฮะมาเล่นนี่เลยเว็บที่ผมเล่นนี่เลยคูณ6เข้าไปแล้ว เอาแตกๆดีๆหน่อยมา อุ้ยตัวแพงฮะ5แถวเรียบร้อยคูณ8โอ้เสียดายคูณน้อยไปหน่อย แต่รางวัลเมกะมาเลยฮะ 4,000 บาทโอ้โห ชุ่มชื่นหัวใจ ได้เคอีกคูณ4ไป750เหลืออีก6หมุนนะมันจะคูณให้เรื่อยๆนะไม่ว่าเราจะเข้าหรือไม่เข้าเกมนี้เขาจะคูณให้เลยนะฮะ เกมนี้ดีจริงๆโอ้โหสีทองคูณ16แล้วมาเหลืออีก4หมุน โอ้โหคูณ18แล้วคูณ20ว่ายังไงไม่จ่ายคูณ22จ่ายหน่อย ได้เคเอาหมดฮะตอนนี้ หนักหนักหน่วงหน่วงหมุนสุดท้ายเรียบร้อยโอ้โหตัวหยกตัวแพงฮะ มาตอนคูณสุดท้ายคูณ24นะเท่าไรดอกนี้ โอ้โหชุ่มฉ่ำเลยนะ 12,000 ฮะดอกเดียวโอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องแตกกระเบื้องร้าว อุ้ย เป็นไง นี่นะอย่าลืมครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยสำหรับใครที่มองหาจะเล่นสล็อตเว็บไหนดีนะมาตามมาเล่นมาดูที่เดียวกันได้นะครับ 19,850 รอบนี้ แตกมาดีอย่างนี้ขออนุญาตขยับ bet ไปเลยละกันฮะไปที่200ไป เบาๆฮะ ไปกันต่อ ขออีกหน่อยอุ้ยและเรียบร้อย free game เข้าอีกแล้วนี่ไงเห็นไหมมันเข้าดีจริงนะ free game เกมนี้ โอ้โหสุดจริงฮะ12หมุนมา เก็บแค่5ฟองเท่านั้นหมุนแรกโอ้โหคูณน้อยไปหน่อยตัวแพงสุดเลยตัวนี้ ไปกันต่อฮะ อุ้ยคูณไปค่อยๆคูณ4ฮะมา คูณไข่มา4ฟองมามากกว่านั้นนะแจ่มเลย ไปกันต่อเหลือ6หมุนคูณให้เรื่อยๆแล้วนี่ไงหน้าทองมาเต็มหน้าเลยโอ้โห คูณ6เท่าไหร่เนี่ยดอกเนี้ย 9,000 โอ้โห ถ้ามาเยอะกว่านี้นะ ถ้าคูณเยอะกว่านี้โอ้โหแล้วนี่ไง แล้วนี่ไง มีวายเข้ามาด้วยนะเอ้า อุ้ยดอกนี้เท่าไหร่เนี่ย มันจะบ้ากันไปแล้วฮะโอ้โหแจกดีจริง เมื่อกี้เขาจ่ายหนักจ่ายจริงๆนะโอ้โห 24,000 22,400 เหลืออีกตั้ง5หมุนฮะได้คูณขึ้นไปอีก คูณ8เข้าไปแล้ว โอ้โหมา10ฟองขอเพิ่มหน่อยได้ไหม คูณ10 500มา2หมุนสุดท้ายฮะหมุนสุดท้าย ถ้าจ่ายนี่แพงหนักโอ้โหแต่ไม่จ่าย เรียบร้อยไม่เป็นไร เงินรางวัลรวมรอบนี้ครับผมนะจบไปที่ 32,400 บาทโอ้โหสุดจริงสุดจัด โอเคนะทุกท่านนะอย่าลืมครับผมที่ผมบอกไปนะใครกำลังมองหาเว็บเล่นอยู่นะครับเว็บสล็อตเล่นเว็บไหนดีมาเล่นเว็บนี้เลยเว็บที่ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ โอเคนะทุกท่านนะคลิปนี้ก็คงต้องพอกันเท่านี้นะใครที่ชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้ไปเล่นเกมไหนเบ็ดเท่าไหร่ทุนเท่าไหร่คอมเมนต์กันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ